รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดพะเยา ประจำเดือนกันยายน 2568 โดยรวมขยายตัวทั้งด้านอุปทานและอุปสงค์
ด้านอุปทานภาคเกษตรกรรมขยายตัวสะท้อนจากปริมาณผลผลิตข้าวเหนียว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และยางพาราที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะปริมาณผลผลิตข้าวจากปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูก และการเจริญเติบโตของต้นข้าว ประกอบกับปีนี้ไม่ประสบฝนทิ้งช่วงในต้นฤดูการเพาะปลูก ส่งผลให้ผลผลิตภาพรวมเพิ่มขึ้น
ภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวตามปริมาณจำนวนโรงงานอุตสาหกรรม จำนวนทุนจดทะเบียนสะสมภาคอุตสาหกรรม และปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้น
ภาคบริการขยายตัว สะท้อนจากจำนวนนักท่องเที่ยว ภาษีมูลค่าเพิ่มโรงแรมและภัตตาคาร จำนวนผู้โดยสารผ่านสถานีขนส่ง และยอดขายหมวดขายส่งขายปลีกที่เพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งจังหวัดพะเยา จัดงานมหกรรมสินค้าจังหวัดพะเยา ขับเคลื่อนการท่องเที่ยว พร้อมทั้งดึงดูดนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าสู่จังหวัดมากขึ้น
ด้านอุปสงค์ ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวจากภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดขายส่งขายปลีก ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคครัวเรือน และจำนวนรถยนต์ และรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ที่เพิ่มขึ้น
ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวส่วนหนึ่งจากภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่ยังไม่ฟื้นตัว ความเชื่อมั่นของนักลงทุนลดลง และสถาบันการเงินเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อต่างๆ
ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน เป็นผลมาจากการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำของส่วนราชการเพิ่มขึ้น
ดัชนีการค้าชายแดนขยายตัวจากการนำเข้าและส่งออกเพิ่มขึ้น
อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับ -0.6 ดุลเงินงบประมาณติดลบ 1,315.8 ล้านบาท
ทีมเศรษฐกิจสำนักงานคลังจังหวัดพะเยา ขอบคุณครับ